สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งนะคะ วันนี้เรามาเสนอรถเกี่ยวคูโบต้าสามแถวนะคะ เป็นมือสองญี่ปุ่นนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นสามแถวนะคะ มีตัวช่วยเกี่ยวข้าวลมเครื่อง สามสิบห้า แรงม้า สามสูบ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะคะ อันนี้ช่างเราตัวนี้เราเก็บงานให้ลูกค้านะคะ อันนี้แท็กมันเสียนะคะ แท็กสภาพแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูแท็กนะคะ แท็กขาดนะคะ ตอนนี้ช่างเราก็ทำการเปลี่ยนแท็กให้ใหม่นะคะ ตัวนี้สองเส้นเลย สองข้างเลยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนราคานี้คือราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราก็สั่งแท็กมาเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้นะคะ แท็กสองเส้น นี่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อย ราคานี้เลยนะคะ สามแถว ตัวนี้ยกตัวได้ด้วยนะคะ ราคานี้เกี่ยวข้าวล้ม หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวเราเก็บงานให้ ตอนนี้เปลี่ยน เปลี่ยนช่วงล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาไล่เช็คระบบต่างๆ ของเหลวนะคะ ระบบ ลูกปืน ไฟระบบ ให้พร้อมใช้นะคะ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บสีให้นะคะ ก็คือเราเก็บสีให้ไม่น่าเกลียดอะค่ะ ไม่ได้ว่าเก็บสีย้อมแมวนะคะ เก็บสีให้มันดูสวยงาม นี่เราช่างเราก็ทำการเปลี่ยนแท็ก อันนี้เปลี่ยนหนึ่งข้างนะคะ แท็กไม่ดีสภาพไม่ดีเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ราคา ทุกตัว ไม่มีการบวกเพิ่มจากลูกค้า นี่นะคะ สภาพแต่อีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ก็เอ่อจะขาดแล้วค่ะ อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ราคานี้ สภาพโดยรวมทั้งล้างออกมาแล้วเช็คตัวนี้ถือว่าดีนะคะ ชั่วโมงทำงานก็ไม่เยอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ ค่ะ ช่างเราก็ เช็ค เดี๋ยวเราจะให้ดูช่วงล่างนะคะ
มันต้องดึงออกมาก่อนหรือเปล่า ติดอ่ะ
ช่วงล่างนี่นะคะ เราก็ทำการเปลี่ยน นะคะ แท็ก สภาพโดยรวมก็ถือว่า สวยนะคะตัวนี้ ไม่ใช่ว่าขี้ริ้วขี้เหร่มาก เพียงแต่ว่ามันเป็นเก่าจอดนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้งานหนักนะคะ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวเราก็มาล่างไล่เช็คจุดต่างๆให้ นะคะ เอส อาร์ สามห้า ตัวนี้นะคะ สามแถว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะคะ ตัวนี้ เราเปลี่ยนแท็กนี่เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทำ อะไรเพิ่มเติม นะคะ ตัวนี้ ช่าง ถอดแท็ก ใช้สามคนเลยค่ะ ถอดแท็ก นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สามแถวนะคะ เครื่อง สามสิบห้า แรงม้า แท็กเก่า แท็ก ถอดแท็ก นี่นะคะ รถเกี่ยวข้าวเราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ตัวเล็กติดจองเกือบจะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นรุ่นใหญ่นะคะ พวกตู้แอร์ นะคะ ก็จะเหลือเออเหลือตัวนี้สามแถว นะคะ ตัวนี้ โอเค ยังไงสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรของดาโดยตรงเลยค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ